ให้มีคนพาฉันไป
สวัสดีค่ะ
ค่อยแบบอยู่ในบ้านน้องโทรมาว่าจะจะพาไปสว่างไปหาลุงพลไปไหมค่อยวางของ <laughs> จะเอาหลานมาเลยก็ดีใจ
เฮ้ยหลานน้อยยิ้มดีใจ
ค่อยบอกคนแล้วเมื่อกี้นี้บอก
เออคือแม่อุ่ยเนาะอืม
บอกแล้วบอกแล้วเมื่อกี้นี้บอกว่าแบบแบบแบบมันปลื้มแล้วก็พูดอยู่ไม่รู้ใครจะฟังไม่ฟังก็ช่างก็แม่พูดแม่ชอบ
ค่ะค่ะ
แม่อยากมาเห็นจำปาดงค่อยว่าจำปาดงทำไมชื่อแปลกๆมันชื่อเหมือน เหมือนทางลาวนอกอะไรพูดอย่างนี้นะก็นั่งคุยกันมาในรถคุยเรื่องดีๆเนี่ยแหละแม่ตั้งแต่เริ่มมามันยาวเนาะผู้เฒ่ามันเว้ามันยาวแหม
จ้า
คอยแห้งเว้ายาวเนาะคอยกับปื้ม
เบ้าโลดแม่
คอยกับเว้าเรื่องเครื่องสำอางเครื่องหยังต่างหยังคอยส่งเงินมาให้เพิ่นบำรุงน้ำเพิ่นตั้งสมัยเพิ่นขึ้นผู้น่ะ ขึ้นอยู่บ้านโน่นจำชื่ออะไรนะตรงโน้นอ่ะโกกอก
เออบัด
อืม แม่ค่อยได้มาแล้ววันนี้ค่อยก็ดูไลฟ์ตอนตอนเพิ่นเอาปู่มา ห้าชิ้นเนาะค่อยก็นั่งดูวันทั้งวันค่อยมาทำอะไร ค่อยดูปู่ค่อยนั่งดูปู่ ตอนที่ไลฟ์เอาปู่มานะกลางคืนทั้งคืนเนาะรถก็มา
เออ จนว่า ห้าทุ่ม
รถก็มาทั้งคืนแต่โอ้ย
อืมเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนั่นนะ
ค่อยก็มีลาบกับเพื่อนนะ
บุญนั่นล่ะ
ได้ทำบุญค่อยค่อยว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตค่อย ชอบด้าน ค่อยได้มาหาแล้วค่อยดีใจแม่
ท่านได้เห็นแล้วบ่คุณแม่
มอง ยัง
ได้เห็นลุงพลแล้วบ่จ้ะ
ยังค่ะก็ก็ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนอะพี่น้องว่าหูเด้อหูเด้อซะเด้อหูซะเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเด้ ค่อยว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจงนำทางให้ฉันไปถึง
จ้า
โดยที่ฉันก็
ได้มาหอดมาถึงแล้วแม่เนาะบัดนี้เนาะแม่เนาะ
พูดแล้วสั่นพูดแล้วสั่นจ้ะ
มาหอดมาถึงแล้วนะแม่เนาะ
สั่น จ้ะ
คุณแม่เว้านกก็ยังขนลุกชึ่งซึ่งคุณแม่ซึ่ง
คนลุก ค่อยเล่าให้ฟังเลย
จ้า
เราเหยียบดินเพิ่นละบอนเหยียบดินเพิ่นละบอนน้องบอกว่ายังมันถึงดินเพิ่นอยู่ฝั่งทางนั้น เขาจอดรถฝั่งนู้นไง
เหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อ
ปะ จอดรถฝั่งทางนู้น
ที่จอดรถตรงนั้นบ่ค่ะค่ะ
จ้ะ โอ้ยแม่จ้ะ
โอ้ ย นี่แหละ
แม่น้องน้องนกยูงเนาะ
แม่น้องนกยุงนกกระทาแม่น้องนกกระทาอันนกยุงอยู่เดี๋ยวนี้นกยุงมาหอดเมื่อวานนี่มาหอดบ้านนครพนมบัดนี้มื้อนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาจำปาดงมาหาลุงพลป้าแตนเนี่ยแหละเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่นี่จ้าคุณแม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกันพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเจมันเด้อจะมันสิถึงแงงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่มันคอยปูปูปูจ๋าลูกเดี๋ยวมาหาแล้วเด้อมื้อแรงลูกสิสวดมนต์
จ้า จ้าจ้า
สวดมนต์เดี๋ยวแม่ไปไหว้ก่อนเด้อไหว้ตรงนี้อันนั้นไม่ได้แล้วแม่อธิษฐานแล้ว
มามา จ้า จ้าจ้าคุณแม่จ้าจ้าจ้า
แม่จะไปหาลุงพลเด้อ
จ้าไป
ได้มาแล้วไงเสีย
ไปเลยคุณแม่ไปเลย เพิ่นอยู่แถวแถวนี่แหละคุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละนี่เด้หลานน้อยนำทางคุณยายไปเลยลูกเออตัวเล็กรู้ว่าลุงพลอยู่ตรงไหน
ซอยเยอะ
ที่โจกบ่
ไปทางไหน
จ้า นี่นะคะกาแฟ ลุงพลนะคะ
ทางไป
ย่าพาอยากกินแล้วก็ป้าออนนะคะแล้วก็น้องแหม่มนะคะ อยากกิน ก็มาชงแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี คุณย่าอาชิกำลังเทใส่
คุณย่าอาชีทรงแบบทรง
<laughs>
แบบบ้านๆเราเนาะ
ค่ะค่ะแบบบ้านๆเราเนี่ย
เราบ้านๆอย่าไปพิธีพิถันเนาะ
ค่ะนี่นะ
อ่ะพอปอกๆนี่ละค่ะ
สี่สี่แก้วนะคะเพราะว่า พี่น้องมาเพิ่มคนหนึ่งนะคะ
จ้า จ้า
ถามหน่อยย่า
จะเข้าไปนอนในบ่หรือนอนนอก นอนนอกบ่เข้าไปในบ่ ใช่จะบ่ในหรือน
อนต้มวิวอยู่นอกเลยบาดนี้ก็จะเอาผ้าห่มผ้าหยังขึ้นโป๊กหายกับบุ๊ก
บ่ฮู้
เออบ่ฝันดีบ่ล่ะแม่
แม่โอกาสเอิ้นอยู่บ่ไป
บ่ฝันดีบ่
นอนส้มวิวอยู่นอก
อ๋อ
บ่บ่ฝันหยังที่มันนอน
บ่ เจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าที่เจ้าทางมันมาบอกสามตัวเนี่ยบ่
มีหยังมาดอก
โอ้ยเนาะ
เออนอนหลับฝัน
มาถึงแล้ว
หักบ่ฝันนะก็ว่าคน
เออบ่ฝันบ่ฝันรับฝันดีปัญญาว่าบ่ฝัน
สบาย
ย่าก็มามานอนอยู่นี่ก็บ่ฝัน
บ่
รับเดี๋ยวไหนก็บ่ฝัน
เนาะ
ครับสนุกสนานนะครับกล้องละเศร้าหาบาททั้งดอก
อีหยัง
เกี่ยวปูอัด
โอ้กินกันว่า มีแต่โรงทาน
มีแต่โรงทานอยู่ในนี่ อืมแนวกิน
เนาะเอาย่ากินบ่
บ่
แนวกินหลาย
อิ่มหลายหลาย
อืม
ซื้อให้ร้านร้านเขาก็บ่กิน
โอ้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 หยุด กินกาแฟ
กาแฟ
ไม่เรียก
กาแฟหยัง
คอดิ
ทีพีกับสกินบ่
แม่นค่ะ กาแฟลุงพล
เออถ้ากาแฟเข้ามาอย่างเขากำลังหาเลยครับผมเกี่ยวยัดแล้วแหเลย
สอง โนโน หันหลังด่วนไปทำงานอย่านั่งเมาส์
คำสั่งด่วน
แม่ก่อน
มามามาอย่านั่งเมาส์ไปทำงาน
วันนี้เขาเขาต้อง
หามันก็ได้แอดมินนะห้ามันก็ได้
เขาต้องไลน์หากันแล้วนะ
แจ๋ว
อ่า
จะแค่ลงไปให้มัน
พี่แอนครับทำอะไรครับ
เก็บขยะครับผม เต็มแล้วครับตัวนี้ ครับผม
เอาโต๊ะน้ำเงินมาก้างทำนี่เลยครับ
ไปเอาที่ไหนบอส
เนี่ย
อ๋อ นี่ไงผู้ชายอยู่นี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 ่
แล้วว่างโอ้โหว่างอ่ะโอ้โหวันนี้ไม่ได้งานเลยนะ โอ้ อู้ตลอดเลยนะว่างนะ ยกยกโต๊ะสีน้ำเงินมาตั้งโต๊ะ โต๊ะอ่าโต๊ะนี่กองในการนี่ตั้งยาวเลยปิดเลย เนี่ยโต๊ะนู้นเลยนะสองสี่หก ไปเลี้ยงดู นั่งยาวเลยนั่งยาวเลย
จ้า
สวัสดีครับ
ย่าภาสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังแม่
กินมาแต่บ้านยังไม่ได้
มาจากบ้าน
สิพามาแต่ทางใดนี่คะ
ดู
อ๋อ
ออกจากบ้านนอนไปอัน
ค่ะ
สองกิโล
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วไปนี่
เอฟซีคุณย่า
บ่ จ้าจ้าจ้า
มี เอฟ ซี แล้ว
ซื้อซื้อทิปข่าวน้ำหลายรอบ
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะค่ะ
น้ำน้องแหม่มอยู่ธนาคารธกส
จ้าจ้าโอ้ยเป็น เอฟ ซี
อยู่เพิ่นนั่งบ่ถึงคิวคิวที่สี่
เอฟ ซี เอซี เอฟ ซี ย่าพาโดยตรงนะเนี่ย จ้ารอรอกระติบข้าว
เอฟ ซี ทุก
ดูเลยตั้งยาวนะเต็มเลย
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณมาก ๆ เด้อค่ะเด้อ
บ่าวนุ ผมผมยังยอมสีอยู่บ่
คือเก่าคือเก่า
เป็น character ครับ
เอาบ่ได้ว่าหยังถ้าบ่ยอมคือผิดปกติ
มาได้โดนรับบ่ครับ
มาดังวังไหนนี่ล่ะ
อ๋อกลางเองแล้ว
สิมามื้อนี้มาถ่ายรูปพรุ่งนี้กลัวคน
ดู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 
มือมามาบ่ได้ได้ครับผม
มาเพราะว่าคนมาบนไว้หลายหลายอันอยู่คนบนให้ลูก
จ้า
ประสบความสำเร็จนะครับ
ติดตามติดตามเบิดทุกคนที่เป็นสายลุงพล
อะไร
ไปตั้งแต่มื้อที่แรก
นึกว่ากิน
กกอกนะไปสาม
เดี๋ยวก่อนคุณย่าให้หนูถ่ายคลิปคุณ เอฟ ซี ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูไปทิ้งให้
เดี๋ยวนี้กันดีแล้วบัดนี้มันอยู่บ้านเจ้าของแล้ว
จ้า เดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับผม
เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าออนถ่ายคลิปคุณ เอฟ ซี ก่อน
โอ้ขอบคุณหลายๆ
จนโทรศัพท์เทพังเบิด
พังกระสือใหม่
มันนอนรับแล้วรูดโปกลงหาของมันสิพัง
ครับไป
ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
เขานี่เลย
ก็ได้ได้ครับ
มานี่เบิ่งตั้งแต่มือเขาแก่มาเขาขนเพิ่นมาทุกคนเอาเก้าอี้ไปนั่งอยู่ข้างถนน อยู่บ้านนู้นนะนุ่งสีขาวแล้วอันถาดอันนั้น
เห็นอยู่
ค่ะเบิ่ง
เพิ่นเออ เป็นเป็นเป็นอย่างที่